โอ้ยกระโดดแล้ว
โดนแล้วเมื่อกี้มันโดนไปทีนึง ตัวสวยอยู่ เท่าตัวหมูอะ อาจจะใหญ่ฟ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีเพื่อนๆเลยดิ
ฮะ
สวัสดีครับเพื่อนๆครับ
เอาอีกทีโอ้โหนี่อะไรเนี่ย
ฮะ
ไอ้นี่ค้างค้างค้าง
ขอขอขอใช้ยาใหม่ได้ไหมอะไรแดงร้อนนะ
ตะกัว
ใช่ส้มระแวงแดงหลอน
ส้มแดงระแวงแดงร้อน
เออ ใช่ส้มระแวงแดงหลอนนะครับ
โอ้โหดูดิ
เป็นไง ไอ้ไอ้ตัวไหนวะที่ไอ้กระพงคาดอ่ะไอ้นี่นี่มาแล้วกระพงคาดหรือเปล่าเออ
เขียว เขียวเขียว
นี่ครับวันนี้เรามาตกปลาที่หน้าศาลแดงนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวว่าต้องเดินเข้าไปนู่นถนนมันขาด
เมื่อวานเมื่อเมื่อวานนี้
วันเตือนปลากระพงรถ โอ้โห
เจ็บช้ำน้ำใจ อย่า
เดี๋ยวต้องไปเอาคืนนะ
อย่าพูด
ความ อ่อนของเราให้ฟังนะ
อืม ใช้ลอกอะไรอะ
ฮะ
ใช้ลอกอะไรที่มันหลุดไปอะ
รอบกาก
เออ
วันนี้เปลี่ยนอะไร
ลอกดีๆไม่เอามาใช้
สตาร์ทดีๆ
เออ
เออ แล้วไปโทษบ่นเบรกกึกเก๊กก๊กเก๊ก คนไม่ใช่เบรกบางทีอะ
ปลากระพงโดดเลยอะ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ฮะ ไม่ไม่แรง พี่ปั๊มปลากระพงโดดล่อเลย เฮียตีปุ๊บปลากระพงโดดเลยอะ โอ้ กระโดดแบบนี้น่าจะไม่กินเหยื่อเนี่ย ใช่ไหม กระพงโดดไม่กินเหยื่อพี่ โอ้โหตีปุ๊บกระโดดปั๊บ ตีไปได้จังหวะพอดีเลยมั้งทีนี้ เฮีย แล้วตีไปจังหวะที่ผมตีเหยื่อไปด้วยนะ เนี่ยมันก็โดดอยู่ตรงนั้นแหละพี่ปั๊มตรงที่ผมตีอ่ะ หนุ่มเสื้อแดงหนุ่มเสื้อแดง หนุ่มเสื้อแดง ฮะ อะไรเอ่ย มันเกยหรืออะไร กูเหลาอ่ะพี่ เฮียสะบัดสะบัดสะบัดเลยอ่ะ มีไซส์ด้วยนะ เฮ้ยกระโดดกระโดดกระโดด ฮั่นแน่ฮั่นแน่ ฮั่นแน่ อ่า แน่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 เถียงเถียงเถียง เถียงอีกอะดูดิ เถียงอยู่ นั่นแน่แน่ ไม่ยอมอ่ะแน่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  ไม่ยอมอ่ะดูดิ
น่าจะเกี่ยวแว่แล้ว แว่แล้ว
เกี่ยวข้างมา
ไม่ใช่ไม่ตอนแรกมันแบะไม่แบ้ไง
อืม
อันนี้มันแบ้แล้ว
กดเต็มข้อเลย ปลาโทนนะเนี่ยพี่ โอ้ย ตัวเบ้งเลยอะพี่บุ๊กโชว์หน่อยดู โอ้ยนี่ฮะโอเคครับ มาแล้ว พี่กูมาแล้วครับ
โอ้โหว่านไปเลย ทำเอาปล่อยว่านเลย
ดีๆเด้อ
เล่นซ้ำมาทีนึงนะ เล่นซ้ำไปยัง
ฮะ
วัดซ้ำยัง
ยังยังเบ็ดไม้เบ็ดไม้ของอยู่
จิปเปอร์จิปเปอร์ จิปเปอร์
ไม่มีจะปั๊มไปนู่นแล้วอะ
ในในกระเป๋านี้ในกระเป๋านี้ ตัวเล็กตัวเล็ก
แอบเอากระพงแล้วไปอีก
อืม ตะกี้ตีตรงนี้ตั้งนานไม่โดน
ฝั่งไหนฝั่งเล็กอะ
เอาได้ได้
ปล่อยไว้มันออกให้มันออก
เฮ้ยมันเกี่ยวโดนนี่ว่า
ฮะ
เกี่ยวโดน
เกี่ยวโดนสายใครดิ
เฮ้ยใครทำลูกวะ
ใครทำปลาหลุดไว้นะ
ปล่อยปั๊มไม่ได้เปล่า
ของพี่ปั๊มเปล่า ลองโดนสายเด้อ
เรื่องของโอ้โหโอ้โห
ดูได้เกี่ยวสายใครมานะ
เออโห
โอ้
ปล่อยว่านเลยปล่อยว่านไปเลย
ย
ไปเลยไปเลยไปเลยโอ้โหปิดปาก
เล่นให้มันเหนื่อย
ออกออกออก
ไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้ว ติดสายตะปั๊มมาแน่เลย
มันมีคนคาดอยู่อะ
เออมันมีคนทำหลุดอยู่
ต้องคาดด้วยปั๊ม เฮ้ยเด็กปั๊มไม่คาดสายเว้ย
ไม่หรอกมันเกี่ยวอะไรก็ไม่รู้
ปลากินของเราหรือว่ามันเกี่ยวเหยื่อเขาใครมาด้วย
ได้เลย
<laughs>
บอยบอยให้มันแปะให้มันแปะไปแปะมันมันไม่มันไม่เข้าหินไอ้นี่หรอก มันแปะเฉย
นี่เรามาดูนะฮะเราจะได้ปลาไหมวันนี้ เราจะได้เห็นหน้าปลากันไหมครับเพื่อนๆ วันนี้พี่หมูมาจากข้างไหนครับมาจากนครปฐม โอ้มาจากหัวหินใช่ไหมครับโอ้โห เออคนหัวหินนี่เองเขาตกปลากันแบบนี้นี่เองคนหัวหิน อืม สัมภาษณ์อะไรหน่อยไหมฮะพี่ปุ๊ก
อะไรนะ
สัมภาษณ์อะไรกับคนนี้หน่อยไหม
นู่นเลยครับ
เออ
นี่อะไรยืนแปลก
<laughs> นู่นคนนู้นยืนแปลกๆกันนู่นนะโอ้โห
ๆยืนแปลกๆ
ยืนแปลกๆ ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมงฝ่าๆครับ
กินของเราดิกินของคนอื่นได้ไงเล่า
ไม่ใช่ปลาเช้านะฮะ ปลาบ่ายแล้ว โอ้ยกระโดดแล้ว
เข้าไงเดี๋ยวนะพบ ทางนู้นดีกว่ามั้ย
<laughs> ปลากระพงกระโดดแล้ว
ทางนู้นยากครับนะพุทธ
ฮะ
ทางนู้นยาก
ไม่ไม่มายิงก้อนนี้
มานี่แล้วพี่
ขึ้นตรงไหนก็เอาตรงนั้นแหละถ้ามันขึ้นแหละมันยอมอ่ะ
อืม เดี๋ยวมันก็ยอม
เรื่องมันไปต้องนั้นไปไม่ตรงนี้ขึ้นนะ เออมันน้ำตรงไหนก็ได้ตรงนั้นแหละ
แหมพี่ปุ๊กหลุดไปตวงผมตีปลากระพงโดดนี่มาเก็บเลยโอ้สุดจริงๆ แหม มาพร้อมความหมานนี่ครับปลากระพง
เกี่ยวอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
เกี่ยวเหยื่อกับใครมาไม่รู้อะ ใส่หน้าดินหรือเปล่าเนี่ย
อ๋อมันเกี่ยวนี่
ใส่หน้าดินเลยดิ
ใส่หน้าดินใส่หน้าดิน
ใส่หน้าดินนะ
เออใช่ใช่
ระวังเด้อระวังเด้อระวังเด้อ ระวังเด้อระวังเด้อ ระวังเด้อระวังเด้อ
เข้าลงเข้ารูไปเลยนายกอะ ดินหน้าดินมา
มาแล้ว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 
นี่นี่นี่ให้มันเข้ารูแล้ว
มันกินใส่หน้าดิน
เมื่อกี้ใส่หน้าดิน
โอ้
โอ้
ไอ้เหี้ยปลาปุ๊บเว้ย
เฮ้ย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 
ดูดิกินใส่หน้าดินเพื่อนๆดูดิโหโคตรขี้โกงเลย
เฮ้ยอย่าไปถ่ายนะเดี๋ยวไปตัดต่อย
โอ้ย โคตรขี้โกงเลยไอ้ไอ้ดูดิโอ้ นึกว่าปลากัดโอ้โหกินใส่หน้าดินค้าง
เฮ้ยโอ้
แล้วก็ว่าอยู่มันต้องมีใส่
โอ้โห
ต้องรีบรีบไปเลยต้อง
นี่ครับ
ได้
ขึ้นไปข้างบนมา โอ้โหนึกว่าโดนปลา
แต่ว่า
ปลาไม่ได้กัดไปเกี่ยวสาย โอ้โหดูดิขี้โกงก็หายเลย
เฮ้ยนับเลยเหมือนกันเว้ยไม่เกี่ยวเว้ย
นับไหมเนี่ยอย่างเงี้ย
อะไร
ได้อยู่นะผม
โอ้โห
ได้อยู่
อยู่ไหมอยู่อยู่อยู่ไหม
โอเค
นี่ครับโชว์หน่อยครับโชว์ผลงานตัวเองหน่อยั
ขอบคุณคร บ
โอ้โหพี่หมูครับ
ปลาเปล่าอีกโอ้
นู้นครับคนนู้นคนนู้นใครนะคนนู้นนะยืนตรงนู้นนะใครนะ
อยู่แปลกๆแล้วหลังพิงขามาแล้ว
ยืนแปลกๆ
ไม่รู้แล้วผมรอดแล้วนะ มันออกให้เคลียร์ไปเลยให้ไป ถ้ามันจะวิ่งออกข้างนอกปล่อยมันออกเลยอย่าไปล้างเยอะ
คลายเบรกหน่อยก็ได้นะให้มันวิ่งอ่ะ ตึงไปเปล่า
เออขายออกมาแล้วนะอ่อนนิดเดียวนิดเดียวไม่เยอะนะ
เดินละเดิน
ทำไมมุดจังวะไม่โดดเลย
โดนแล้วเมื่อกี้มันโดนไปทีนึง
มันโดดอะไรเหรอ เออไม่เป็นไรจะมาไม่มาไม่เป็นไร
ตัวสวยอยู่ เท่าตัวหมูอะ
ค่อยๆเล่นให้เตี้ยไปก่อนหัดข้อของเรา
อาจจะใหญ่ฟ้า
ฮะ
เล่นเลยเต็มที่เลย
บอกว่า ทางนี้ชอบเหรอ
ใจเย็น เล่นไปเลยเล่นสบายสบายไม่ต้องรีบ เดี๋ยวมันก็หยอมเฮ้ย
ไม่โดดเหรอไม่ลอยแต่ก็ยังมีแรงอยู่ เออไม่เป็นไร
เล่นไปเถอะ
เออถ้ามันจะออกข้างนอกให้มันออกไป ไม่เห็นว่าลอย
ร้อย
ปลาแล้วหมดแรงมันลอยเลยล่ะ
อ่า
ทั้งมัน เออไม่เป็นไรถ้าไม่ได้ ถ้ามา
ถึงหน้าช็อกแล้วตะหมูหน้าช็อกแล้วถึงช็อกแล้ว
ลอยมั้ย เดี๋ยวถ้าถ้านี่มา
ยังยังยังตะหมู
อยาก
เที่ยวนี้มีแต่เจอคนโดนครอบครองทั้งนั้นเลยว่ะ
จะให้มันหมดแรงก่อนไม่ต้องรีบมัน เดี๋ยวให้มันลอยแค่ไว้
จะง่ายแล้ว ใส่สอง
มาสองโลได้ไหม
ใส่สอง
ลงมาเต็มจ้าเลย
เหล็ก ตะหมูตรงนี้อะ ตะหมูตรงนี้ง่ายป่ะมั้ง
ฮะ สู้อยู่เฮ้ย ไม่ได้ทำไม่ได้
ตรงนั้นคลื่นมันตบ เนี่ยปลามาช่องนี้แล้ววะ
ฮะ
ปลามาช่องนี้แล้ววะ
เฮ้ยนี่นะเข้าเข้าที่ว่า ล่ากมาช่องนี้ก็ได้เนี่ยเนี่ยเนี่ยเข้าเนี่ยเข้าเนี่ย จะต้องรอจังหวะน้ำมันหลุดหน่อยนะ รอจังหวะน้ำมันหลุดแล้วค่อยพี่มาเลย
มาแล้วครับ
เดี๋ยวแป๊บนะเดี๋ยวแป๊บนะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้โหเด้อ
มาแล้วตะหมู ระวังเนอะ
เงี้ยเงี้ยเงี้ย
ตายแล้ว ยอมแล้ว อย่าเข้าหินอย่างเดียวแหละ
ออกมาแหละ ได้ได้ ยอมแล้วโอ้
เฮ้ย ใส่สามใส่สอง
ไปก่อนเลยขึ้นไปบนบ้านขึ้นไปบนบ้านจับไอ้ตัว
หม้อเต็มกราฟเลย
ไป ได้คนหนึ่งแล้ว
โอ้โห
ไปเออไป นะฮะ ทางรถ
โอ้โหเฮีย
ไม่อะไม่ยกแต่แรกอะ
คลื่นมันพัดหลุดไปเลย โอ้โห ไปนู่นแล้ว โอ้